สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cryptowolves วันนี้ก็จะมาพูดถึงการอัปเกรด London Fork ของเหรียญ Ethereum นะครับ ซึ่งมีการลด supply เหรียญนะครับ หรือว่าการ burn เหรียญว่าจะส่งผลต่อผู้ที่ถือเหรียญอย่างไรบ้างก็มาติดตามกันนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้จัดทำเพื่อแนะนำการลงทุนหรือว่าเชิญชวนซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลแต่อย่างใด เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์เพื่อนๆ ยังไงลองศึกษาทำความเข้าใจและตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับทาง Ethereum Foundation ก็ได้ประกาศว่าพร้อมแล้วสำหรับการอัปเกรด London Fork นะครับหรือว่ากลไกในการลด supply เหรียญนะครับหรือว่า burn เหรียญนี่แหละ ซึ่งกำหนดจะเปิดตัวในสัปดาห์แรกของเดือนหน้านะครับหรือระหว่างวันที่ 3-5 สิงหาคม ก่อนจะไปพูดถึงรายละเอียดเนี่ยผมก็ขอพูดถึงเหรียญอื่นสักนิดนะครับปกตินักลงทุนเนี่ยก็จะเลือกลงทุนในทรัพย์สินที่มี supply จำกัดนะครับแล้วก็มีความต้องการสูงนะครับก็จะส่งผลให้ราคาของทรัพย์สินนั้นๆเนี่ยสูงตามไปด้วย ยกตัวอย่างเช่นนะครับ Bitcoin เนี่ยมีจำกัดเพียงแค่ 21 ล้านเหรียญนะครับและทุกๆ 4 ปีเนี่ยจะมีกลไกที่เรียกว่า Bitcoin Halving นะครับจะทำให้อัตราการสร้างเหรียญใหม่เนี่ยลดลงครึ่งหนึ่งครับก็จากภาพนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยปี 2016 มาถึง 2020 เนี่ยก็ลดจาก 12.5 เหลือ 6.25 นะครับแล้วการ halving เนี่ยก็จะส่งผลต่อราคาอย่างมีนัยสำคัญนะครับจากครั้งที่ผ่านๆมา อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นเหรียญ BNB ของ Binance นะครับก็มีกลไกการ burn เหรียญนะครับหรือว่าลด supply นะครับได้ถูกเขียนไว้ใน white paper ว่าจะนำกำไรประมาณ 20% นะครับของ Exchange เนี่ยมาซื้อเหรียญ BNB กลับนะครับแล้วก็ไป burn นะครับหรือว่าโอนไปกระเป๋าที่ไม่มีเจ้าของนะครับทำให้ supply ลดลงนะครับก็ส่งผลดีต่อราคาเหรียญ BNB เช่นเดียวกัน แต่คราวนี้เนี่ย Ethereum นะครับก็ประกาศว่าไม่ได้มีการจำกัดเหรียญตั้งแต่แรกนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าใครได้ยินแบบนี้เนี่ย ก็อาจจะรู้สึกไม่ดีนะครับ ไม่น่าลงทุนเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าที่ผ่านมานะครับก็พิสูจน์แล้วว่าศักยภาพของเหรียญนะครับ หรือว่ามีการใช้งานจริงมากมายนะครับ รวมไปถึง Ecosystem ของเหรียญเนี่ยก็กระจายออกไปอย่างมากนะครับทำให้ Ethereum นะครับยังคงเป็นเหรียญที่นักลงทุนหลายคนเนี่ยต้องการครอบครอง และส่งผลให้ Market Cap ของ Ethereum เนี่ยเป็นรองเพียงแค่ Bitcoin แค่นั้นนะครับ และถ้าอยู่ดีๆเนี่ย Ethereum นะครับมีกลไกการ burn หรือว่าลด supply บ้างเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เข้าเรื่องเลยนะกันนะครับ หลังจากที่มีการอัปเกรดนะครับที่ชื่อว่า eip 1559 นะครับ หลายคนก็ทราบมาดีว่าตอนนี้เนี่ย Ethereum กำลังเข้าสู่ Ethereum 2.0 นะครับ ซึ่งเป็นการอัปเกรดเฟสที่ 4 นะครับ เป็นเฟสสุดท้ายที่ชื่อว่า Serenity นะครับ เฟสนี้เนี่ยเป็นการมาของคำว่า Ethereum 2.0 นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนนะครับ Consensus นะครับ หรือว่าการทำฉันทามติจาก Proof of Work ไปเป็น Proof of Stake นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยต่อนักขุดก็คืออย่างแน่นอนว่าการทำ Consensus ลักษณะนี้เนี่ยก็จะเป็นการปิดบัญชีบนบล็อกเชนของ Ethereum นะครับ เป็นลักษณะของการใช้เหรียญไป stake แทนนะครับ เหมือนเช่น Terra Cardano Dot นะครับ เป็นต้น และการที่จะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยทางทีมผู้พัฒนาเนี่ยเตรียมจะทำให้เกิด 2 เหตุการณ์สำคัญนะครับในการอัปเกรดที่เรียกว่า London Hard Fork นะครับ1ก็คือการทำให้ Ethereum เกิดภาวะเงินฝืดนะครับซึ่งอยู่ใน EIP 1559 นะครับ 2 การเพิ่มค่าความยากในการขุด Ethereum นะครับและตอนนี้เนี่ยการอัปเกรด London ที่ทดลองใน Testnet ก็ประสบความสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมเปิดใช้งานบน Ethereum Mainnet แล้ว ดังนั้นนะครับ EIP 1559 เนี่ยก็ ถูกคาดหวังนะครับจากผู้ใช้งาน Ethereum นะครับแล้วก็นักลงทุนเนี่ยว่าจะมาช่วยแก้ไขนะครับทำให้ค่าธรรมเนียมพื้นฐานลดลงนะครับแล้วก็ทำให้ Ethereum นะครับเป็นสินทรัพย์เงินฝืดอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งน่าจะส่งผลดีต่อราคาเหรียญนะครับ ซึ่งจะเปิดใช้งานหมายเลขบล็อก 12965000 นะครับหรือประมาณช่วงต้นเดือนอย่างที่ผมกล่าวไป สำหรับผู้ใช้งานนะครับหรือว่าผู้ที่ถือเหรียญ Ethereum นะครับเราไม่จำเป็นต้องดำเนินการใดๆนะครับ เว้นแต่ว่าผู้ให้บริการนะครับ Exchange นะครับหรือว่ากระเป๋าเงินเนี่ยขอให้เราดำเนินการตามขั้นตอนเพิ่มเติมนะครับ ส่วนสำหรับสายขุดเนี่ยผมก็ไม่ขอพูดถึงนะครับ สรุปใจความหลักๆการอัปเกรดครั้งนี้นะครับใน EIP 1559 นะครับก็คือในทุกธุรกรรมนะครับที่เกิดขึ้นจาก Ethereum เนี่ยค่าธรรมเนียมนะครับปกติเนี่ยเราจะถูกส่งไปให้กับนักขุดอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็แบ่งบางส่วนเนี่ยที่เรียกว่า base fee นะครับไป burn ทิ้งนะครับ ยิ่งมีการทำธุรกรรมมากนะครับ Ethereum มีการใช้งานมากเนี่ยก็จะ ส่งผลให้มีการเผาเหรียญมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย Ethereum นะครับก็เติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ DeFi นะครับมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องเกมอย่าง Axie Infinity นะครับที่กำลังบูมนะครับแล้วก็มีเกมอื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึง NFT ด้วยนะครับก็จะส่งผลให้ Ethereum เนี่ยมีการใช้งานมากขึ้นนะครับจำนวน Ethereum ก็จะมีการ burn มากขึ้นไปด้วยนะครับซึ่งการอัปเกรดครั้งนี้นะครับอาจจะทำให้นักลงทุนทั้งสถาบันและรายย่อยเนี่ยเริ่มหันมาทยอยเก็บ Ethereum มากขึ้นนะครับถึงแม้ว่าจะมีข้อโต้แย้งว่า เป็นสินทรัพย์ที่ไม่ decentralized นะครับหากเปรียบเทียบกับ Bitcoin เพราะยังสามารถมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายต่างๆครับอยู่อย่างต่อเนื่อง แต่หากมองเรื่องการใช้งานเนี่ย Ethereum ก็คือ World Computer นะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์ของโลก ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับในช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Blockdit นะครับและสามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกันในกลุ่ม Line Open Chat และก็ Telegram กลุ่มหมาป่าล่าคริปโตนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับและใครที่ยังไม่มี Account Binance นะครับสามารถกดสมัครลิงก์ด้านล่างนะครับรับส่วนลดค่าธรรมเนียมรวมกว่า 40% สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ